ไอติมยังไงให้ไม่รู้สึกผิดสวัสดีค่ะทุกคนมากินไอศครีมโปรตีนกัน โดยที่ไอศครีมโปรตีนของยี้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไอศครีมโปรตีนชาเขียวช็อกโกแลตแบบนี้เลย ทุกคนจะเป็นสอง layer แบบนี้ ทุกคนเห็นไหมเป็นชาเขียวกับช็อกโกแลตอยู่ในแท่งเดียวกัน ได้โปรตีนไปแบบจุกๆ กินไอติมยังไงให้ไม่รู้สึกผิด ชิมกันเลย อืมให้รสชาเขียวมาก่อน แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตเบาๆ อืมชาเขียวหวานช็อกโกแลตแบบ dark dark นิดๆผสมผสานกันเราจะได้เหมือนกินมัทฉะเข้มข้น อร่อย ไอ้มันคิดได้ยังไง เอามารวมกันแล้วอร่อยได้เลย ไอ้มันคิดได้ อร่อย ใครอยากรู้ว่ายีทำไงยีมีคลิปนะ ดูได้เลยในช่อง เราเลือกกินได้นะกินของที่มีประโยชน์แบบนี้ เอามาทำเป็นขนมแบบนี้ อู้อร่อย มีความสุข คนเราต้องมีความสุขในการกิน สีแบบน่าอีทอะ layer นี้คือ the best อร่อยมากโคตรเหมือนขนมอะแล้วสีคือดีอะเลยอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนขนมทำแบบเนี้ยเลิศกินได้ทุกวันไม่เบื่อเลย แล้วมีประโยชน์ด้วยสีรสอะสุดยอดอะทุกคนอร่อยมากลองไปทำกันดูคลิปนี้ขอไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนไปกินละบาย